เรื่องเล่าข้างกองไฟ ค่ำคืนนี้เสนอเรื่อง นั่งห้างโป่งดินดำ หมู่บ้านชายป่าหมู่บ้านเล็กๆมีบ้านอยู่ประมาณสิบกว่าหลังคาเรือน ชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านส่วนมากก็ทำเกษตร ปลูกผัก เลี้ยงไก่ ขุดบ่อเลี้ยงปลา และก็มีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบ้าง ขี้วัวขี้ควายก็เอามาทำปุ๋ยให้พืชผักในสวนได้อีก หน้าฝน ชาวบ้านก็เข้าป่าหาของป่า ส่วนผู้ชายบางคนก็เป็นนายพราน เข้าป่าล่าสัตว์ ล่าพอได้ประทังชีวิต ไม่ได้ล่าแบบล้างผลาญป่าเหมือนคนสมัยนี้ พอได้สัตว์ป่ามา ก็แบ่งเนื้อให้ชาวบ้านคนอื่น คนที่ปลูกผัก เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ ก็ยื่นหมูไปไก่มา ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน อยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมา
ชาวบ้านอยู่กันแบบนี้มาหลายชั่วอายุคน และมีชายสองคนเป็นเพื่อนกันในหมู่บ้าน เขาทั้งสองเป็นพรานรุ่นใหม่ที่ฝึกวิชาพรานมาจากพรานเข้าในหมู่บ้านที่ปลดเกษียณตัวเองออกมาเพราะสังขาร และถ่ายทอดวิชาให้กับสองหนุ่มนี้ เพื่อจะได้หาเนื้อสัตว์มาหยิบยื่นให้คนในหมู่บ้าน แกคือลุงจันและศิษย์ของแก เขาทั้งสองคือบูมและธันวาหรือทัน พวกเขาจะเข้าป่าเพื่อล่านานๆที เพราะสัตว์ตัวหนึ่งถ้าตัวใหญ่หน่อยก็กินกันได้หลายวัน หมักทำเนื้อเค็มไว้ หรือตากแห้งก็เก็บกินกันได้หลายวัน แบ่งชาวบ้านแจกจ่ายกัน หมูไปไก่มา เพราะหมู่บ้านก็มีผู้คนไม่มากนัก วันนั้นหมูป่าที่บูมกับทันล่ามาเมื่อสองอาทิตย์ก่อน เริ่มหมดลงแล้ว ทั้งสองเลยคุยกันว่าจะเข้าป่าอีก ครั้งนี้ว่าจะเข้าไปลึกกว่าเดิมอีกสักหน่อย เพราะแถวใกล้ๆสัตว์ไม่ค่อยลงมาหากินเท่าไหร่ เพราะคนเข้าไปหาของป่า สัตว์ป่าเลยไม่ค่อยลงมา ตรงไหนที่คนเข้าไม่ค่อยถึง สัตว์ก็จะเยอะหน่อย ทั้งสองวางแผนว่าจะเดินลึกไปถึงโป่งดินดำที่ค่อนข้างจะอยู่ในป่าลึก พวกเขาเคยเข้าไปตั้งแต่เริ่มศึกษาวิชาพรานกับพรานจันเมื่อนานมาแล้ว พวกเขาไปตอนนั้นก็มีพรานจันไปด้วย คอยแนะนำคอยสอนวิชาพราน หลังจากนั้นทั้งสองก็ไม่เคยเข้าไปที่โป่งดินดำนั้นอีกเลย หากินแต่อยู่แถวบริเวณชายป่าหรือลึกเข้าไปนิดหน่อย ทั้งสองตกลงกันแล้วว่าจะไปที่โป่งดินดำ จึงไปปรึกษาพรานจันผู้เป็นครู ทั้งสองไปที่บ้านพรานจันที่แคร่ใต้ถุนบ้าน ชายวัยหกสิบปลายๆนั่งสูบยาใบจาก ควันขโมง อยู่ใต้ถุนบ้าน ทั้งสองเดินเข้าไปแล้วเล่าให้ลุงจันฟังว่าจะเข้าไปที่โป่งดินดำนั้น ที่ลุงเคยพาเข้าไปเมื่อก่อน
ลุงจันเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพ่นควันออกมาอย่างถอนหายใจ พวกเอ็งแน่ใจแล้วใช่ไหม ว่าจะเข้าไปที่โป่งดินดำนั่น ลุงจันถามเสียงเรียบ ครับลุง แถวใกล้ๆนี้ สัตว์ก็เริ่มลงมากินดินโป่งน้อยลงทุกทีแล้วครับลุง บูมตอบ งั้นข้าก็ไม่ได้ห้ามอะไรหรอก เพียงแต่อย่าลืมสิ่งที่ข้าเคยบอก เคยสอน เคยเตือน ว่าอย่าทำผิดกฎของป่า และกฎของพราน แค่นั้นแหละ ครับลุง ทั้งสองตอบ แล้วเช้ามืดของวันถัดมา ทั้งสองเตรียมตัว สะพายปืนคู่ใจคนละกระบอก ไฟฉายแบบคาดหัว แจ่วปลาร้า ข้าวเหนียว และเนื้อหมูป่าเค็ม ยัดใส่ถุงย่ามออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืด ทั้งสองเดินลัดเลาะตามเส้นทางเดิมที่เคยเดิน บรรยากาศตอนเช้า หมอกจางๆ เสียงนกเจี๊ยวจ้าว ขับขานบทเพลงในยามเช้า เดินมาจนถึงตอนสายๆ ทั้งสองพักกินข้าวข้างลำธาร ล้วงเนื้อเค็มที่ห่อมาออกมาจากถุงย่าม กินกับแจ่วปลาร้า กับข้าวเหนียว ส่วนผักก็เก็บข้างลำธารเลย ใช้วิชาพรานที่เรียนมา จะรู้ว่าพืชอันไหนกินได้หรือไม่ได้ ทั้งสองกินข้าวจนอิ่ม เห็นลำธารน้ำใสจนเห็นตัวปลาว่ายต้านทวนกระแสน้ำ ทั้งสองเหลาไม้แหลมเป็นฉมวก ทิ่มตัวปลาได้มาสี่ห้าตัว ก่อไฟย่างให้สุก แล้วยัดใส่ถุงย่าม ตุนไว้เป็นเสบียง
ทั้งสองเดินทางต่อจนเกือบค่ำก็มาถึงโป่งดินดำ ถือว่าใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะเดินเข้ามาถึง เพราะออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดประมาณตีห้า พักกินข้าวหาปลาที่ลำธารประมาณเกือบเกือบชั่วโมง ถึงโป่งดินดำก็โผล่เพลแล้ว ใช้เวลาเดินเท้าสิบกว่าชั่วโมง คิดเอาว่าเข้ามาลึกแค่ไหน ทั้งสองไม่รอช้า รีบตัดไม้มาทำห้างบนต้นไม้ต้นหนึ่งข้างโป่ง ต้นสูงใบหนาพอสมควร เห็นรอยสัตว์มากินดินโป่ง รอยค่อนข้างชุ่ม ทั้งสองทำห้างเสร็จ ตะวันก็เริ่มลาลับขอบฟ้าไป ทั้งสองขึ้นไปนั่งอยู่บนห้าง เสียงแมลงเรไรดังขึ้นระงมป่า เป็นสัญญาณบอกว่าเวลาของกลางวันได้หมดลงแล้ว ลมหนาวเริ่มพัดมาเอื่อยๆ ทั้งสองนั่งมองแสงจันทร์บนห้างด้วยความเงียบ มีเพียงเสียงแมลงร้องมาเป็นระยะระยะ
แล้วบูมก็นั่งนึกถึงกฎที่พรานจันทร์เคยตั้งไว้เมื่อครั้งเรียนวิชาพราน และก่อนที่จะเดินทางเข้ามาที่นี่ แกก็เพิ่งย้ำกฎนั้นไป กฎของนายพรานก็จะมีประมาณว่า ห้ามยิงสัตว์แม่ลูกอ่อน หรือสัตว์ที่ยังเลี้ยงลูกอยู่ ห้ามยิงสัตว์ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ หรือสัตว์ที่ยังไม่โตพอ ถ้ายิงได้แล้วคือต้องพอ ต่อให้เจออีกก็ไม่ต้องยิงอีก ซึ่งเป็นการเคารพป่าและไม่ทำลายระบบนิเวศป่าจนเกินไป
ทั้งสองนั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย จนเวลาเดินทางมาถึงประมาณสี่ทุ่ม เสียงอะไรบางอย่างเดินฝ่าพงหญ้าลงมาที่โป่ง แสงจันทร์รางๆ กระทบที่ตัวมัน ก็พอเดาออกว่ามันคือ กวางเขางามรุ่นรุ่นตัวหนึ่ง บูมกำปืนไว้แน่น เปิดไฟฉายที่หัวขึ้นฟ้า แล้วค่อยๆสาดลงมาที่กวางตัวนั้น เหตุผลที่ต้องเปิดไฟสาดขึ้นฟ้าก่อน ก็เพราะถ้าเปิดไฟแล้วส่องไฟไปที่เป้าหมายเลย สัตว์มันจะตกใจแล้ววิ่งเตลิดหนี ต้องเปิดขึ้นฟ้าก่อน แล้วค่อยๆสาดไฟต่ำลงมา สัตว์จะไม่รู้ตัว บูมค่อยๆยกปืนขึ้นประทับบ่า แล้วกระซิบเบาๆ ทัน มึงเตรียมซ้ำนะ เผื่อกูพลาด ต่อให้กูไม่พลาด นัดเดียวก็อาจจะเอาไม่อยู่ ธันวาพยักหน้า บูมหายใจเข้าลึก
กวางสะดุ้งโหยง เดินเซ ทันไม่รอช้า
สิ้นเสียงปืน ป่าเงียบดังกับถูกปิดสวิตช์ กวางล้มลงคอพับ สิ้นใจลงตรงนั้น เสียงแมลงเงียบเพราะเสียงปืน บูมและทันล้วงบุหรี่ในถุงย่ามมาสูบอย่างสบายใจ ภารกิจของคืนนี้เสร็จสิ้นแล้ว รอแค่เช้า ค่อยลงไปชำแหละกวางตัวนั้นแล้วกลับบ้าน นี่คือกฎ อีกหนึ่งข้อคือ ถ้าขึ้นห้างแล้วห้ามลงเด็ดขาดจนกว่าจะเช้า ทั้งสองหลับหลับตื่นตื่นๆจนเวลาเดินมาถึงตีสอง เสียงสวบสาบดังมาจากป่าด้านล่าง ทั้งสองคิดว่ามีสัตว์ลงมากินดินโป่งอีกหรือเปล่า เสียงปืนดังขนาดนี้ยังจะมีสัตว์ลงมาอีกเหรอ ทันพึ่มพำ บูมเพ่งมองดูดีๆ แล้วพูดว่า มันไม่ใช่สัตว์ คน ลุงแก่เดินออกมาหลังพุ่มไม้ ลุงจันทร์บูมอุทาน ลงมารับข้าหน่อย ข้าปีนไม่ไหว ข้าเป็นห่วงพวกเองเลยตามเข้ามา เสียงชายแก่พูดขึ้นมา นั่นลุงจันทร์จริงๆหรอ บูมถามลงไป ก็ข้านี่แหละโว้ย รีบลงมา เดี๋ยวเสือมันมาคาบข้าไปหรอก ไหนลุงเคยบอกผมว่าห้ามลงจากห้างถ้ายังไม่เช้า บูมถามกลับไป
ก็ถ้าเป็นคนอื่นบอกให้เองลงก็ว่าไปอย่าง แต่นี่มันกูเองโว้ย ชายแก่เริ่มตอบแบบหงุดหงิด มันก็จริงนะ นั่นมันพรานจันทร์ครูของพวกเรา ท่านพูดขึ้นมาแล้วทำท่าจะปีนลงไป บูมจึงคว้าแขนไว้ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆในป่าแบบนี้ พรานจันทร์เคยบอกไว้ แล้วลุงจะตามพวกเรามาทำไม ไหนบอกเข้าป่าไม่ไหวแล้ว บูมถามลงไป ก็ข้าเป็นห่วงพวกแก พวกแกไม่เคยมาที่นี่โดยไม่มีข้า กลัวว่าจะเป็นอันตราย ข้าเลยตามเข้ามา งั้นลุงก็รอข้างล่างนั่นแหละ เดี๋ยวก็เช้าแล้ว ก่อกองไฟรอก็ได้ จะได้ไม่อันตราย บูมโยนไม้ขีดไฟลงไป ลุงแกมองเฉยๆ ไม่ได้หยิบขึ้นมา
งั้นข้าปีนขึ้นไปเองนะ ลุงทำท่าจะปีนขึ้นมา ตะเกียกตะกายเหมือนคนปีนต้นไม้ไม่เป็น ถึงลุงแกจะแก่ แต่แกก็เป็นพรานเก่า ปีนต้นไม้แค่นี้ดูเหมือนตะเกียกตะกายยังไงไม่รู้ เหมือนคนไม่เคยปีนต้นไม้เลย บูมรู้สึกแปลกๆ เลยยิงปืนลงดิน แต่ไม่ได้เล็งใส่แก
แกเงยหน้าขึ้นมามองอย่างช้าๆ เหมือนไม่ตกใจอะไรเลย ดวงตาของแกสะท้อนไฟฉายเป็นสีแดง บูมรู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ ถ้าลุงยังจะปีนขึ้นมาอีก ผมจะไม่ยิงลงดินแล้วนะ บูมพูดขึ้นเสียงแข็ง กะเอาสิวะ ไอ้ศิษย์เนรคุณ แล้วลุงแก่ก็พยายามปีนขึ้นมาอีกครั้ง บูมหันปืนลงไปทันที เฮ้ย มึงเอาจริงเหรอวะ ทันพูดขึ้น บูมไม่ตอบ กัดฟัน หายใจเข้าลึก
กระสุนผ่านตัวแกไปราวกับอากาศลงพื้น ทั้งสองนั่งอึ้งอยู่บนห้าง แล้วลุงแกก็มองขึ้นมาด้วยสายตาอาฆาต ดวงตาแดงก่ำ สะท้อนแสงไฟ แล้วร่างแกก็เลือนหายไปในอากาศ ทิ้งความงงสงสัยให้กับทั้งสอง กูบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ลุงจันทร์ เกือบลงไปตายห่าแล้วไหมล่ะ ทั้งสองนั่งหวาดระแวงกันทั้งคืน ไม่มีใครหลับ จนเช้า ทั้งสองจึงลงมาจากห้างชำแหละเอาเนื้อกวาง แล้วเดินทางกลับ ทั้งสองเดินไปได้สักพัก แล้วนั่งพักกินปลาย่างที่ห่อไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วเดินทางต่อจนมืดค่ำกว่าจะถึงหมู่บ้าน พอถึงบ้าน ทั้งสองนอนพักจนรุ่งเช้า แล้วตื่นมารีบไปที่บ้านลุงจันทร์แล้วเล่าเรื่องราวของเมื่อคืนให้ลุงจันทร์ฟัง ลุงจันทร์ถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดว่า
ดีแล้วที่พวกเองยังจำสิ่งที่ข้าเคยบอกไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นใครที่มาบอกให้ลงจากห้างตอนกลางคืน จะเป็นคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม ห้ามลงเด็ดขาด ผีป่าตนนั้นมันคงจะเคยเห็นข้า มันก็เลยแปลงกายเป็นข้าได้ ที่มันบอกว่าพวกแกไม่เคยเข้าไปในป่านั้นโดยไม่มีข้า มันก็คงเคยเห็นตอนที่พวกแกไปกับข้า แต่เมื่อคืนนี้ พวกแกไปกันสองคน มันเลยใช้อุบายนี้ที่แปลงกายเป็นข้าตามพวกแกไป เพื่อหลอกล่อให้พวกแกลงจากห้างไปหามัน ดีแล้วที่ยังทำตามกฎที่ข้าเคยบอกไว้ ไม่งั้นอาจจะไม่รอดกลับมา